สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงนะคะจะแชร์ประสบการณ์นะคะ ค่าใช้จ่ายในการเที่ยวบึงกาฬนะคะ ก็หนิงนะคะ ใช้รถไททันสี่ประตูตัวท็อปนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ก็ระยะทางประมาณ เจ็ดร้อยสิบสี่ โลนะคะ จากปทุมธานีถึงบึงกาฬนะคะ ใช้น้ำมันหนึ่งถัง ใช้น้ำมันหนึ่งถังนะคะ แล้วก็ขากลับก็อีกหนึ่งถังเนาะ แต่ว่ามันเหลือ มันเหลือนะคะ มันเหลือนะ มันเหลือ มันเหลืออยู่ประมาณครึ่งถังนะคะ หนิงตีเป็น สามพันห้าร้อย นะคะ หนิงตีเป็น สามพันห้าร้อย เนาะ แล้วก็ค่าที่พักนะคะ ประมาณคืนละ ห้าร้อย บาทนะคะ เป็น สี่พัน เนาะ แล้วก็ค่าเรือนะคะ ค่าเรือแบ่งเป็นเหมาลำ แล้วก็ไม่ไม่เหมาลำนะคะ แต่วันที่หนิงกับน้องสาวไปนะคะ เป็นเอ่อหนิงเหมาลำไปนะคะ เป็น ห้าร้อย บาทนะคะ เป็น สี่พันห้าร้อย แล้วเนาะ เป็น สี่พันห้าร้อย แล้วนะคะ แล้วก็ค่าบายศรีค่าอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณคนละ ห้าร้อย บาทนะคะ หนิงกับน้องสาววันนั้นก็สองชุด สองชุดนะคะ ก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย แล้วนะคะ ห้าพันห้าร้อย แล้ว แล้วก็ ก็จะมีค่าอะไรอีกอะ ค่าเรือบอกไปแล้วเนาะ ค่าเรือไปแล้ว แต่ถ้าเราไม่เหมาลำเราก็ไปกับคนอื่น มันมันจะตกอยู่แค่คนละร้อยนะคะ ก็จะตกอยู่แค่คนละร้อยเนาะ ส่วนค่ากิน ค่ากินวันนั้นน้องสาวซื้อส้มไปสิบโลนะคะ ก็ มีก็หนิงกับน้องสาวก็กินกันไม่เยอะนะคะ กินกันไม่เยอะ คือไปเสร็จปุ๊บหนิงถึงประมาณสามทุ่ม สามทุ่มแล้วก็กลับมาแล้วก็ก็จะมีกาแฟหนึ่งแก้วนะคะ ทั้งขาไปและขากลับเนาะ แล้วก็กาแฟหนึ่งแก้ว แล้วก็ส้มอีกสิบโลเท่านั้นเองนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายประมาณ หกพัน บาทนะ หก หกพัน บาทนะคะ หก หกพัน บาท ไม่เยอะไม่เยอะนะคะ ก็ ก็ ก็แนะนำให้เพื่อนๆเนาะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้ไททันสี่ประตูนะคะ ตัวท็อป แต่ตัวอื่นหนิงไม่รู้นะ ตัวอื่นไม่รู้จริงๆ แต่ ค่าน้ำมันขนาดนี้สำหรับพันพันสี่กว่าโลเนี่ยหนิงโอเคพันสี่ร้อยยี่สิบแปดกิโล ยังไม่รวมแวะนั่นแวะนี่นะคะ ก็ก็ให้เผื่อเผื่อเป็นแนวทางแนะเพื่อนๆที่แบบอยากไปต้องใช้เงินเยอะแน่เลยอะไรเงี้ย ไม่เยอะนะ ทีแรกหนิงก็คิดว่าเยอะนะคะก็คิดว่าเยอะนะ ก็ เอาตรงๆค่าลอตเตอรี่ ค่าลอตเตอรี่กับค่าน้ำมันเนี่ยพอๆกันเลยนะคะ ก็ไม่ต้องทราบไม่ต้องทราบแล้วกันนะคะ ไม่ก็ไม่ต้องทราบแล้วกันนะคะ ก็เป็นเป็นจะมาบอกบุญนะคะว่าใครที่อยากไปไหว้ปู่หรือว่าถ้ำนาคาว่าค่าใช้จ่ายไม่เยอะนะ ไม่เยอะเลยนะคะ แต่ว่า แต่ว่ารถยี่ห้ออื่นคือหนิงไม่ทราบนะหนิงไม่ทราบเลยนะคะ ไม่ทราบเลยนะ ก็เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางเนาะก็มาร่วมบอกบุญนะคะเผื่อเพื่อนๆอยากอยากจะไปไหว้ปู่ อันนี้หนิงไปแค่ไหว้ปู่อือลือเกาะกลางน้ำแค่อย่างเดียวนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ